สวัสดีค่ะพี่น้อง สิพามาเก็บหมากไม้เด้อมื้อนี้พี่น้อง เก็บผลไม้ในบ้านค่ะ มาเบิ่งว่าหน่วยใดมันเป็นตาเก็บเนาะจ้ะ โอ้ย มาเก็บผลไม้จ้า มาพี่น้อง มาเก็บนำกัน ลูกนี่ทรงสิแตก เก็บผลไม้ในบ้านพี่น้อง ลูกใหญ่ค่ะ หาลูกใหญ่ๆ เนาะค่ะเนาะ ลูกใหญ่ๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะนี่ อยู่สูงๆ พุ้นเฮ็ดได้สิเอาได้ นี่จ้ะ เป็นผลไม้ในบ้านค่ะพี่น้อง อันนี้สูง เอากองเอาพี่น้องนั่น กองเอา สูง เทิงถ่ายเทิงเก็บเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย หน่วยบักใหญ่ ลูกบักใหญ่เลยพี่น้อง ลูกใหญ่ๆ พี่น้อง เห็นบ่ ลูก นี่ค่ะ จ้า จ้าพี่น้อง นี่ลูกหนึ่งพี่น้อง นี่ลูกหนึ่ง ลูกนี่ก็สุกจัด โอ้ย เอาไม่ได้เลยค่ะ เข้าไม่ได้เลยค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ เอาละบาดนี้ ได้หลายเด้พี่น้อง จ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาหาเก็บผลไม้ในข้างบ้าน